นั่นเจ้าลุยล่ากันรอบจีกันบุญกิโลเลย
อืม ไปมองที่ ที่อาบด้านตั้งเวียนเวียนมันคือได้ที่อ่ะ
เงาคุมตาเวียนนะเวียนไป
Bukan taban sing
อืม
bukan taban kan tak
เออ
แม่น ด้านนะสาวไปแม่น
lihan tak siapa salah.
บัวก็เวียนไปไป
ดีจาเวียน
ไงก็ไงก็กัน
คือก็เวียน
ไงก็เจ๊ปีเกี่ยวเวียงหัวหัวเวียงอ่ะ
หนักกันนวดได้ อาป้าเราเด้งเด้งจีเวียนจีบัวได้เวียนไปแอล้วนไปฮะ
ผมอยากบูหาได้มันออกจังไดวะ
มึงอยู่กับคบก็ไง
เลยจบเนี่ยก็บุญ
โกทูโกโพสีทู
แม่บุญเต้นหัวก็เบียโพง
มึงอยู่กับพวกเรากูตุเดิน
บุญเตโห
ไปค่ะ
เอออยู่น้ำบ้านผู้เฒ่าพุ่นอยู่บ้านห้องแน่มาประโดแน่
โตลีแล้วโต งะงะต้นห้วยตีจน
ลุงเจ้าเท่ากันเตวจีหอนเจ้า
บ้านห้องแน่มาประโดแน่โพสีแน่
ต้นด้วยเจ้าละหนู
ก็ขาดเนาะ
มาเหรียญมาหัวน้ำผู้เฒ่า
เนี่ยถกตำแอบพูด
พวกคำมาเพียงกันนะ
เพียงแอเบี้ยลบไป
อืม
เงินจะละเนี่ยไปนะเนี่ยจะละ
ลบก็อาแพ้แพ้ไปก็เบี้ยลบไปลบเร็ว
นุแดงนะไปเปียสะนะจ๊ะจ้าเชิญ
นายหนึ่งบืนดาวแท้
อืมอาแพ้ก็กูจำเออจำเมียกังซ้ำเซ็กมึงอา
ทงบานเออ เออ
ไปพี่
แพ้
เนี่ยขนาดโกยเบอร์คือตั้งในพื้นที่
แพ้เอ้า
กล้วยเนี่ย
เนาะพื้นที่ตั้ง
ก็ ซ้ำรุ่นมามองอิง
ทำนี่แหละหมอนะ
แพ้นั่น
เพิ่งออกไปตรงนี้เองพายกระเป๋ากับกระ
ไปตรงนึงเอง
อืม
ปอเพิ่น
ได้
โอ้กล้วยที่เจ้าน่ะนุ
ลุง
เออลุงบันบันบัน
ไกไอ้บ่
เออเออ
ลุง
บันทม
เออ
เพิ่นจะลงไปพุ่นเพิ่นก็ออกทางนั้น
ลุงลุง บางคนก็ค่อยเบี่ยงอ่ะเออ
เออสองคน
กึ่งขึ้นไปเกาเกาไป
มันนี้ก็ก็ไปก็ได้บ่ได้ก็ไปคนทางนะ
แม่
อืม
กลุ่มหนูก็
เอาขึ้นเหรอ
เขาแตกลองสลากกันเนาะ
มาไปอังแรกเฮ้ยแพ้แพ้แพ้กูคือลุงบ่เห็นหัวช่องดอกยายจะลุงยายลุง
ไปเงาบ่มแกมัว
สองคนซ้ำกันเลยอันนี้
ยายมัน อืมตำบุญลีนตี
อืมเนี่ยเจ้ารู้จีน่ะอืม
เมื่อวันนี้เพิ่นเมื่อผมก็ออกมาจากป่าเลย
อืม
จากห้อง
บ่ห้างขอไปก็เห็นคนอยู่บางห่างเขาว่าอุ้ย
ไอ้เฮ้ยคนตะโกนแต่เก็บเก็บเก็บ
ไปเห็นหมู่เพิ่นทั้งกลางทั้งโพนใหญ่น่ะ
เอ๊ะ
ตะไปชิมกัน
อืม
มันมันออกหมองโพนแต่นั่นล่ะหลายๆแต่บัดนี้เขามาเอาเบิดหมองโพนใหญ่ๆนั่น
ไปไป ไม่ให้ภาษา ไม่ให้ภาษาหนุ่ยแดงก็ไม่ให้จำบุญปอเปียนะปะไร
มันเบิด
คนแตกอะเฮ้ย
ไม่จีบันเฮียฮะตุ
จำหนุ่ยแดงไม่จำปอเปียเลยเนาะ
หน้าเละๆไง
แล้วก็กามุนะไปนะปมุเจ้านะไป
เรียกก็ก็หันไปได้ก็
เออภูมิจาด้วยเนาะ
เรียบร้อยยิง
จะดังเซ่
ก็บอยตะปลาไก่วะนี่
ก็มันต้องเรียกก็ไงก็
นั่นละงาม
เออ
ให้บุญนะอิงให้ไปมัน
เจ็ดนั่น
อืม
ตาเตียวเรียกนี่ให้ป่ะ
ข่อยไปหันข่อยได้สองดอกนี่แบบนี้ละจุ่มๆนั่นได้สองดอกก็โอ๊ยมันคือออกเคาะน้อยแท้วะ
เออ
บ่แม่งเขาเอาบดจิตออกน้องแป้น
เฮ้จัง เจ้ามาถามคนนะเจ้าได้ช่องดอกอีนี่นั่นนะ
บ้านยกยกอะใกล้ก็ได้
เออข่อยได้
ไปบางไปเตียสกวมแต่ปลาเน่
ได้สองดอก
ใจความแต่โลงเตียบานเนี่ย
อืม อืมชอบปุ๋ยก็อยู่รุ่งเริ่มให้เจ้กูว่าของเราได้เลย
เออ ไป กลับ
สมควรแก่เวลาแล้วล่ะ
แต่พี่ว่าพี่
อืมเนี่ย
ไม่ใช่จิมปิดในดาลักเอาแล้วใช่
อาตีมันไป
อืม
ถนับเนาะ
เออมั่งบุญดาวเลย
จัมโบ้นะ
ฮะ
ทายของเจ้าที่ของเจ้างามกว่าดอกจุ่มอุ่นของเพิ่นสาว
นี่นะ
อืมงามอยู่แล้วของเพิ่นได้
เพิ่นก็งามอยู่
แน่
อืมโอ้นี่จีปลาบดเกยฮะแน่บดเตลแน่จีปลาเกยฮะปากเหลือเหี้ยฮะแน่
ฮะ
ก็จะเหลือตอนนี้
เพิ่นเอาขวดน้ำไปทับเลย
บุญไม่ต่ออิงตัวนี้ตัวนี้
งามจังเลย
งามดีจุดว่ะ
เนี่ยเอาสิโอ้อะไรนะบุญดาเส
อ๋อบุญดาวเลยเสียน
โอ้
โอ้ของป้าป้าจะได้
เราดูป้า
พระทิตย์ได้จักตู้
มาตรฐานแห้ง
ฮัลโหลดูป้าแม่ป้า
ไปไปที่เดียว
อยู่ใต้บ่อพุ่น
เงอโอ้ยเลิกจะดมดิยิ่งอายยิ่งเตะบุญจะตายบ่
จะกูทุ่งละที ละที
ของผมอยู่ใต้บ่ออีหลีได้ยูโรหนึ่ง
มาอยู่เฮือน
ได้รู้นึงได้แล้ว
ดูดาว
ทำไม
อืม
ใส่ถุงไว้ใส่บ่
อืมคงมไปไปจ้า
เฮ้ยใส่ถุงให้ยังมันมุนมงดา
เดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่ง
อืมอืม
อ่ะ
ที่ที่
ไปรถอยู่จ้ะ
ถ้าทุ่งให้ยามันก็
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขาทายของข่อยน้ำเด้อข่อยได้ดอกไง
อืม
อืมถ่ายออกโทรทัศน์
ไปเอาคัดลง
อืม
ออกพัดลม
คุยเมแค่สอง
อืม
จะนับจะบาย
อมตะ จะเป็นอะไร
อืม
อืม อืม
มีกล้องแมงกล้อง
อืม
หมุดจี้ไป โอ้ยเลยมันก็เลิกเบียโต
อืม คุย
อืม
หมุดปึแล้วก็อะไรปึนะ
โอ้ยจีบ่ มันเนี่ยก็จนไปรับจ้างท่านเปื้อ
พืชเนาะเสียใหญ่
ให้พี่พี่เท่า
เตีย
มากเลย
นั่งเดือยวงไหนโต้เบี
เปื้อ
มีแต่ดอกใหญ่
ยพี่เท่า
เปื้อไปกระปอมโอ้ยโลจุ้งนี่เป็นอย่างคลัง
ๆ คุณรู้สึกเป็นไงกับกับการมาเห็ดหาเห็ดในวันนี้
ไม่รู้สึกยังไงก็ดีไม่ก็ระบื้นเดินแบบอะไร
ตอบ
แล้วเจ้าเลี้ยมาเน่นก็จูนจิตะโตขโมย
ละกินละ มือไปเกลียเออจะโขกุ้ง
ก็เลยก็พูด
อืมอีก
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยแล้วให้บุญจมูกอย่างเนี้ยมาไล่ซะอ๋อ
กูต้องเรียกเหรอป้า
เตีย
ตาเตะดื้อนี่บ่
กูต้องเรียกเฮ้ย
ไกล
ไหนเราพูดนะจ๊ะ
อืมยังมึงซะเอง
เรามาใส่ จูนเราจำกูอูรถ
บ่ถ้าไปเจ๊กระบื้นบ่เด้ออืม
นี่เจ้ายุ่งง่ายสุด
ว้าว
เออ
นะเจ้าดังตายขยะตายรัวดังแต่เต้า
เย็นก็บ่ได้เก็บแล้วเขาผม
ตายเทตายถือตายขยะตายรวยกินว่า
เนี่ยป้าแจ๊กเบิ่ง
หน้าตา
โอ้ยป้าแจ๊กจะนับบอลเสียกินลิ้นก
เจ๊น้ำฮะ
นี่ของผม
เออจะนับจะไป
โอ้เสือ ติดดมบุญเสีย
เออก็ล้วนที่บุญก็
โห
กุยที่ดมจับ
โลนะขึ้นไปอี
โห
ก็โลนั่นไปท่านน่ะ
ที่ดมก็งามจน
แล้วน่าจิบุญเต่าลีเนี่ยก็พงลีแล้วเนี่ยกูนี่
งามจนวะ อืม
มาหา
แต่บุญนุก
ให้
ขายแล้ว
ตะเลย
ที่ล็อก
หากิน
บ่
ตู้เบียร์ล็อกปก
กิน
ทำท่าซื่อๆดอก
ติ
อืมอืม
ป่าเอ้ย
เออโหไปทำท่าแล้วก็ได้จนว่าทำนานแล้ว
อันทองก็มันเออ
ตะเตียลัวอ
ตะเดลู
ตัดดิจะ
เออตาเตียจะนับจะไป
ง่ายบุญสร้าง
เออเตียจะ
หู
เออ
นับพอใช่
อีนางบุญน้อง
นอเตียนบุญเต่าลีแล้ว
ตู้ที่ล็อกตู้ปกติฉันแต่บุญสร้างจะล็อก
จะนับ
ตะเตียลัวฟ้า
แน่ งานตู้มือเปียตู้มือเป้งานปวดให้โยโย่
จีบ่รั่วหรอกตู ตะแล้ว
หาขาย
บวยก็
ตะแล้ว
นะทิศ
บ่
หันจะ
ใส่ถุงไว้
เออ
เตนหันเรียบ
ซื้อ
เดินตามกินก็
ว่าแต่หาขายไว้ใส่ถุง
อันนี้ เข้าไปรอบแรกก็เอามา
ต้องตู้อ่ะ
ใส่ถุงดอยละรวยจะจือ
ใส่ถุงไว้ อย่าอย่ามันอย่ามันล่มนะอย่าของสะดุดล่มนะ
จะดูลมเฮยฮะทับกระตางเริ่มฮัก
เออให้ลูกมิดยายให้
ก็เลยเอาใส่ถุงไว้ใต้บ่ก็เลยไปหาอีก
โอ้ หลาย
ก็จะตียอนอมในลุมมิด
อีบุญต่อพืชเลยมุดจี้ไปอุ้ยเลยต่อพืชในเรื่องจ้องดูอ่อนก็นอไปเออน่ะนี่ใครไอ้เจ้าต้นใบ
เนี่ยมา
บ้านทมเต็มนี่เลยนี่
ไป
คุยคุยอ่า
สองคน
ปืดเนาะตกไกลกัน
อืม
มันบ้านทมอยู่ทำนี่
อืม
ทำนั่นละกับบันทม
อืม มาให้
หน่วยแดง
ขมังสันทุกมือละ
ไปถึงลาปีไปไปเลยจุ้ง
เจ้าทางยะทางแดงเลยได้หน่วยแดง
เดี๋ยวไล่ดีบ้านทม
มีมีของเรา
มาจะใบายหนึ่งเพิ่นว่า
เอาไปซะบัวเจ้า
อะไรกันนะพื้นรากูได้เกิด
งามที่ดอกยุ่มน่ะงามแฮง
ไปถึงห้าโมงแล้วนะ
เพิ่นเอา เพิ่นเอาอันนี้ไปใส่เฉยเอาเอาเอากระป๋องน้ำไปใส่โอ้ยยับเบิดแล้วเนาะ
ให้กี่โลก็โลกไม่เคยเบียร์โลกให้มา
แว่นแต่แต่
ก็น่าบุญเตแล้วได้
อีห่อนปตะตู้มุยตู้มุยปตะโยโยมันก็เคยบวยฮะเบียร์โลก
มาใน มาในน่าจีจีลอกเลี้ยลอกเลี้ยก็ไอ้บุญกูได้
มันนี่โลกนา ก้าวตัวหันมุยโตบวยตัวกาหันมุยโตมุยโตโว้ยเลยบ้าตื่น
เจ้านะเป็นผู้
คันให้มุยตัวนู้น
ไปสองไปบอกสองกลุ่มเอง
เฝ้านะ
สอง
พ่อเลยของโอ้พ่อแล้ววะ
แมนอยู่สอง หมูหมูก็ประ
โอ้
สองหมู
ทันเก็บเด้อนี่
สองเงา
เนาะ
อืม
สอง
เงากัน
นางเจ้า
เงา
ย่อมสิดิ
กูเจ้า
งาม
นึง
นี่มัน
จนวะ
แล้วกันสนั่นกันนึงพอ
กลมโกลีลาจน
อืม
เลยก็ข่อยก็ออกมาเลย
สมพ่อ
อืม
ตาบุญน่ะแน่เลย
อืม
ปวดโพงไง
มาเนาะ
เออ
อีบานไงนาวจะตาเผลเลยนี่
หันกระดิ่งในบวนเต้ตู้
โอ้โถเลย
ตาเสียพงอีกหน่อยไปไก
เออ
สองฝูงเอง
ก็เบียพงอีมันก็ก็ตา
เก็บลงเลยลงนี่เลย
ก็ลำตาให้
เก็บรอทางนี่
ทางอี
ออกมานี่
อืม
โอ้ย
หาไกลสัจจะนี่อี
นางไปนั่นเจ้า
อาทิตย์นตา
ผู้ใด
จะได้
กระเบีย
เนาะ
ลกคุมเจ้า
แกปลากระเบียบุญเสียมัดมาสัตว์มัดเอา
อืม
ผู้ใดเนาะเอาไป
ไปแต่ก็ได้
ผู้ใดเนาะบ่เอาเนาะนี่เนาะว่าเที่ยง
อืม
เอ้มันแมนบ่
ให้เราทางกระดิ่งไปลกพูนเลยลกไปตีนน้องนั่น
ผีหลอกบ่เนาะหึบ่แมน <laughs> โอ้ยอยู่นี่รอทางนั่นแหละ
ที่ลกไปตีนน้อง
เฮ้ย
สิบสิบเอ็ดดอก
แม่ง
อืมโอ้
หลังนี้เจ้าลุยล่างบุญ
สิบเอ็ดดอกทั้งดอกบ้านทั้งดอกจุ่มใหญ่ๆนี่
อืม
สิบเอ็ด
เนี่ยกันนะใต้
เข้าแถวเป็นนักเรียนเลย
อืมแม่ง
เจ้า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 
ตามหูตามหู
เจ้าลุยล่าง
นี่เบียที่บุญมีมีบวนไปเปียกก็เปียมาเองบุญเบอ。